เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาสอนปั๊มเหรียญให้ดูครับนี่ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่กิจกรรมมาใหม่นี่คือเราหาเหรียญง่ายมากอ่ะ นี่อันนี้ไม่ใช่เหรียญทองครับ แต่ว่าเป็นเหรียญตรานะที่เราไปแบบไปชิงเหรียญอะไรงี้ กว่าจะได้มาเหรียญหนึ่งก็ต้องเล่นจบเซิร์ฟครับหลายวันนะ บอกเลยว่าวิธีนี้คือแค่สองชั่วโมงแล้วก็จะได้มาเหรียญหนึ่งละ ตั้งแต่แบบเกมอัปเดตมาใหม่นี่คือมันมีโหมดใหม่มาไง มาเดี๋ยวไปเล่นให้ดูครับวันนี้ แต่ก็ก่อนที่เราจะไปเล่นนี่คือมาเปิดกล่องนี้ก่อนเนี่ย อันนี้เปิดได้หลายกล่องเลย ดูดิ ของฟรีไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะเปิดได้เนี่ย แล้วก็อยู่ๆก็เปิดได้เองครับ แล้วก็เปิดไป นี่ และได้โทเค็นมาอย่างเยอะ มา อันนี้ก็กล่องสุดท้ายแล้ว โอเค แล้วเราก็สามารถไปกดตรงไอ้นี่ได้ครับ ไอ้ตรงสังเคราะห์ได้เนี่ย ไปลองกดดูนี่ และนี่คือของที่ผมเคยสุ่มได้นะ อันนี้กลเบาก็ใช้โทเค็นหนึ่งร้อยหกสิบแปด แต่นี่ผมมีสองร้อยกว่านะ ถ้าผมกดแรกนี่คือมันก็จะได้มาครับ ไอ้กลเบานี้เนี่ย ถ้ากดสังเคราะห์นะ มีหลายอย่างเลย ไอ้พวกนี้เนี่ย ถ้าเราสุ่มได้มันก็จะมีให้สังเคราะห์นะ แต่ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็ไปเข้าเรื่องเลย เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูครับว่าปั๊มเหรียญยังไง วันนี้ผมก็สามารถไปไอ้นี่ได้เลยครับ เดี๋ยวจะไปแลกให้ดูนะ อันนี้มีแปดเหรียญ และมันก็จะใช้อันนี้เลยครับ เป็นเศษเหรียญนะ ดูดิ อันนี้ผมมีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ผมก็เล่นประมาณสักสองชั่วโมงครับผมว่าเนี่ยที่เล่นเท่านี้เนี่ย แล้วก็ได้มาเหรียญหนึ่ง มาหาแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนละ นี่นี่ครับ เจอแล้ว โอเค แล้วมันก็ใช้มาหนึ่งร้อยนะเศษเหรียญนี้เนี่ย แล้วผมมีหนึ่งร้อยกว่า เดี๋ยวมากดแลกให้ดูครับ ไป และนี่เลย แล้วก็ฟับ เรียบร้อย เมื่อกี้ผมมีแปดเหรียญใช่ปะเดี๋ยวไปดูครับ นี่ ตอนนี้มีเก้าเหรียญละ บอกเลยว่าได้มาโคตรง่ายอ่ะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งสอง ชั่วโมงอ่ะ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆผมว่าได้แล้วนะ เพราะว่ารอบหนึ่งที่ผมเล่นนี่คือมันได้สามสิบกว่า และเราจะแลกมันก็ใช้หนึ่งร้อยนะ นี่ อันนี้เก้าเหรียญละ บอกเลยว่าถ้าขยันเล่นนี่คือแบบแป๊บเดียวก็น่าจะได้หลายเหรียญนะ นี่ และวิธีที่เราจะปั๊มนี่คือเราจะมาเล่นด่านนี้ครับ ก็เป็นโหมดใหม่นะ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ และสร้างห้องมา เป็นโหมดวันโลกาวินาศนะ แล้วเราก็จะเล่นแค่คนเดียวครับเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเล่นคนเดียวนี่คือเกมมันจะไวไง เราจะมีแค่คนเดียวแล้วก็จะได้ของเยอะด้วยครับไอ้พวกเหรียญอะไรอย่างงี้เนี่ย แต่ละรอบที่จบนี่คือได้มาเป็นแบบพันทองเนี่ยที่เราไปซื้อของเนี่ย เราจะได้สุ่ม skill นะ เดี๋ยวมาดูครับว่าผมเล่นยังไง แต่นี้ก็เล่นแค่คนเดียว ไป แล้วก็ที่ผมสนใจนี่คือ skill เลย นี่ดูด้วยครับไอ้เป็น skill สีเหลืองเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็น skill สีม่วงที่มันสุ่มเนี่ยเราก็ซื้อเลยครับ ของดี มันก็จะสุ่ม skill มา อันนี้ได้ skill นี้มาเนี่ย skill ที่ผมอยากได้วันนี้ก็เป็น skill ไอ้นี่ครับ ไอ้กระสุนกลเบาไม่จำกัดน่ะ เราสามารถยิงได้เรื่อยๆเลย ตอนนี้ได้กลเบามาสวย ซื้อมา ดูดิ บอกเลยว่าซอมบี้เยอะจริง พวกนี้เนี่ย พวกสัตว์ประหลาดเลยก็ยิงไป มา บอกเลยว่าชิวๆครับ เราแค่แบบว่า อ่า ซื้อของให้เป็นน่ะ แล้วก็รอดแล้ว ที่ผมเคยเล่นนี่คือสูงสุดก็ไปถึงด่าน สิบเอ็ด นะ บอกเลยว่ายากมากอ่ะ นี่ ปกติก็ด่าน สิบ นี่คือตึงมือมากแล้วกว่าจะชนะมานะ แต่ว่าด่าน สิบเอ็ด นี่คือโคตรโหดน่ะ ตัวโคตรเยอะ มา อันนี้ก็เป็นแค่ด่านหนึ่งนะ แล้วก็ยิงไป เดี๋ยวมาดูว่าผมเล่นยังไง เล่นคนเดียวแล้วก็เล่นชนะเนี่ย นี่ ไอ้พวกเหรียญพวกนี้ก็เก็บมาเนี่ย เราจะได้ซื้อของนะ บอกเลยว่าชิวๆ แล้วก็ต้องยิงอย่างนี้เลยครับ ยิงไปก็ได้เหรียญมาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย เราสามารถไปแลกของได้เลย ส่วน skill ตรงนี้เราก็อัพเป็นพวก เอช พี ครับ และเป็นเกราะป้องกันตัวนะ ตัวเราก็จะได้เลือดเยอะๆ แล้วก็เป็นยิงแรง ส่วนไอ้ที่แบบว่าไอ้ชุบเพื่อนไว้เนี่ย เราไม่ต้องไปอัพครับ เพราะว่าเราเล่นคนเดียวไง แล้วก็อัพตัวเราพอครับล้วนๆเลย ตัวเราก็จะได้แข็งแกร่ง และดูเหรียญทองผมดิ อันนี้โคตรเยอะ เพราะว่าเราเล่นคนเดียวไงก็ไม่มีใครมาแย่งเหรียญเราครับ แล้วก็จะได้มีตังค์ซื้อของเยอะๆนะ คนเดียวก็ชิวๆผมบอกแล้ว พวกแผ่นสุ่ม skill แล้วก็ซื้อมาทุกรอบเลยนะ เพราะว่ามันจะสุ่ม skill มาครับ ไอพอเป็นสีเหลืองแล้วก็ดูด้วยนะ ผมไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องซื้อมา นี่ ผมบอกเลยว่าถ้าได้ skill ดีๆมาเนี่ยโอกาสรอดก็สูงมากเลยนะ มันก็อยู่ที่ skill แหละ ถ้าเราจะโซโล่อย่างนี้นะ นี่ประมาณนี้ครับ skill ที่ผมใช้ แล้ว skill ที่ผมเคยเจอนี่คือจะมีแบบว่า skill เด้งเลือดนะ บอกเลยว่าโคตรโกงอ่ะ มันเด้งเลือดทีนี่คือปาไป สองสามพันน่ะ กว่าจะตายก็แบบถึกมากนะ แล้วก็หาดีๆแล้วกันครับ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้ผมจะได้ไอ้ด่านเท่าไหร่นะ โซโล่คนเดียว สูงสุดที่ผมเคยได้ก็เป็นด่าน สิบเอ็ด ครับ รอบนี้มาดูว่าจะด่านเท่าไหร่ นี่มาแล้ว อันนี้เป็นเกราะไทเทเนียม แล้วก็ซื้อมา สำหรับคนที่แบบว่าจะเล่นแบบนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อไอ้เกราะเหล็กแล้วก็เกราะหายนะ ไม่จำเป็นครับบอกเลย เกราะที่ต้องการก็เป็นแบบ อ่า เกราะไทเทเนียม แล้วเกราะจราจรแค่นี้พอ ถ้าไม่เจอก็ยังไม่ต้องซื้ออะตัวเปล่าไปก่อนเลย เก็บตังค์ไว้ครับ มา มาดูรอบนี้ มาแล้วดิ ยิงไป ไอ้พวกซอมบี้มันก็ตายง่ายนะ มันไม่ได้แบบถึกมาก แค่เราได้ skill ดีๆมาแล้วก็ยิงแป๊บเดียวก็ตายละ ดูดิ นี่ damage เราก็โคตรเยอะ ยิงไป โซโล่ก็ชิวๆ แต่ว่านี่ก็เพิ่งเป็นแบบด่านสองไง มันไม่ได้ยากมากอะ่ะ เดี๋ยวถ้าด่านสูงๆก็เริ่มตึงมือแล้ว เพราะว่ามันจะมาเยอะเกินไป แต่ก็มีวิธีครับ ตอนนี้ก็ยิงแบบนี้ไปก่อนนะ นี่ หมูป่าก็มา เอาเรื่องว่ะ ยิงให้หมดเลย ชิวๆ แล้วเลเวลสูงสุดมันก็จะอยู่ที่เลเวลยี่สิบห้านะ มันก็จะอัพไอ้นี่เรื่อยๆครับ พวก skill ที่เราอัพเนี่ย พวกเลือดเยอะแล้วเกราะเยอะอะไรอย่างงี้ แล้วก็อัพมา โจมตี เอามา นี่ บอกเลยว่าเลือดผมแทบไม่ลดนะ มันก็จะเริ่มลดตอนด่านบอสนะ แบบว่าหลายตัวเกินอะไรงี้ หนีแทบไม่ทันน่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เก็บมา ดูดิ เหรียญนี่คือไม่มีใครมาแย่งอ่ะ เพราะว่าเรามาคนเดียวไง ถ้าหลายคนก็ไม่ทันครับ คนอื่นก็วิ่งเก็บหมดนะ อันนี้เหมือนเป็นแบบของเราคนเดียวไง เก็บมาเยอะๆเลย ไม่มีใครแย่งนะ นี่ แผ่นสุ่ม skill ครับ เอามา เอามาเยอะๆเลย ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี เพราะว่ามันใช้น้อยอ่ะ แค่สามสิบทองนะ นี่ เอามา เผื่อว่าเราจะได้ skill ดีๆมาเนี่ย โอกาสรอดก็จะได้สูง ดูด้วยครับว่าได้ skill อะไรมา มาครับ ตอนนี้ก็ถึงด่านหกเลยนะ บอกเลยว่าถ้าเป็นด่านหกมันก็จะมีบอสนะ มาดูว่าบอสรอบนี้มันจะมีตัวอะไร ตอนนี้ skill ผมเยอะมากอะ แล้วก็เลือกดีๆแล้วกันครับว่าจะใช้อะไร นี่ ผมก็จะมาใช้อันนี้เลยครับ เพราะว่าถ้าเราปั๊มยาเลือดก็จะเยอะขึ้นนะ ปิดไป ตอนนี้ผมสามารถกดใช้ skill แล้วก็จะมีหุ่นยนต์มาเนี่ย เดี๋ยวจะมาใช้กัน แต่รอแบบจังหวะที่มันมาเยอะๆนะ แล้วก็ค่อยใช้ครับ โอ้ย และมีตัวนี้มา มันสามารถปล่อยบ้องได้อะ บอกเลยว่า ตอนนี้ยังจิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวรอบอสมา เดี๋ยวมันจะมีบอสนะ บอสด่านหกเนี่ย ก็ดิโอ้โหตายโคตรง่ายอ่ะเพราะว่าเราได้ skill ดีมาไง damage โคตรเยอะอ่ะกลเบาดูดิขนาดกลเบา damage ไปแบบแปดร้อยอ่ะเยอะจริง ชิวๆยิงไม่กี่นัดก็ตายแล้วไม่จำเป็นต้องเล่นสี่คนครับคนเดียวก็ไหวอ่ะนี่เอาดิผมว่าคนเดียวไวกว่านะมาตอนนี้รอบหกแล้วรอบห้ารอบหกก็น่าจะมีบอสมายิงไปครับตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้วเนี่ยเป็นแค่ด่านหกนะถ้าเป็นด่านสิบก็จะเยอะมากอะที่ผมไม่ค่อยผ่านก็จะเป็นที่ด่านสิบนั่นแหละแต่ก็เคยผ่านรอบนึงมาตอนนี้ด่านหกไม่ใช่ด่านหกดิรอบหกแล้วบอสน่าจะมายิงไปหมดเลยเฮ้ยดูดิมาแล้วนี่ไงแล้วบอสรอบนี้ก็เป็นมังกรน่ะนี่ยิงไปผมแนะนำว่าให้ใช้ลูกซองยิงนะเพราะว่า damage มันจะเยอะมากอ่ะแป๊บเดียวก็ตายละนี่เป็นมังกรครับรอบนี้แล้วก็ตายไปถ้าเรายิงบอสได้นี่คือเราจะได้ skill มานะดูดิ skill สีทองทองตรงนี้เนี่ยบางรอบมันก็จะได้เป็นสีม่วงมา skill ที่ได้มาก็สุ่มดูเลยมันจะสุ่มมาว่าจะได้ skill อะไรมาถ้าได้ของดีก็ดีไปครับมาโอ้โหแล้วดูเหรียญดิเหรียญนี่คือเก้าร้อยอะเราเล่นคนเดียวไงเหรียญโคตรเยอะจังหวะนี้คือช้อปปิ้งครับของเยอะนี่ตัวเราจะได้ถึกๆนะหา skill ดีๆใช้เลย skill ดีๆนี่คือไม่ค่อยโผล่เลยอะอยากได้ skill แบบเลือดเด้งอะไรงี้แต่ยังไม่เจอเลยนะและดูดิ skill ในตัวผมนี่โคตรเยอะอะนี่กระสุนกลเบาก็เอามาเพราะว่าอะไรก็ใช้กลเบานี่ไหลยาวครับตอนนี้ก็ด่านเจ็ดแล้วดูดิ skill ก็เกือบครึ่งตัวเราเน้น skill เลยเพราะว่ามันจะทำให้เรารอดนะ skill ก็โกงมากอะ่ะตอนนี้ผมอยากได้ skill reload กระสุนไวนะที่มันเติมกระสุนทีเดียวเลยก็คูณสามเนี่ยเคยได้มาครับบอกแล้วโคตรโกงอ่ะไปเติมกับลูกซองเนี่ย ตอนนี้ถึงด่านแปดแล้ว เดี๋ยวมาดูครับว่าจะยากระดับไหนกัน แล้วก็โซโล่คนเดียวไง นี่ มาแล้ว และดูปืนผมดิโคตรแรงอะ่ะ ได้กลเบา แต่นี่ผมสามารถยิงกลเบาแบบว่ากระสุนไม่จำกัดนะ เพราะว่าได้ skill มา บอกเลยว่าโคตรโกงครับ ที่ผมใช้กลเบาก็อย่างนี้เลย มันยิงได้ต่อเนื่องอะ่ะ นี่ ยูซี่ก็จะต่อเนื่องนะ แต่ก็รอบนี้ผมใช้กลเบา มา ดู skill ดีๆ skill ไหนดีแล้วก็ใช้เลย ยิงไป นี่บอกเลยว่าแบบมาไม่ถึงตัวผมอะ่ะ เรายิงได้ต่อเนื่องไง โคตรโกงครับ แต่นี่เพิ่งแบบเป็นด่านแปดนะ เดี๋ยวรอดูด่านสิบแล้วกันว่าจะเดือดขนาดไหน ถ้าได้ skill ดีมาก็โอกาสจะรอดสูง โอ้ย เริ่มเยอะ อันนี้ผมสามารถกดหุ่นยนต์ได้ เดี๋ยวมากดเลย มามา ยิงให้หมดครับ นี่ และมันสามารถเผาได้นะ มาเผาเลย ไอ้พวกสัตว์ประหลาดนี้เนี่ย แต่มันสามารถใช้ได้แค่ สิบห้าวินะ เราต้องใช้ให้ไวอ่ะ รีบเผาเลยก็กดระเบิดอะไรงี้ดูดิ หลุดแล้ว โอ้โห และโคตรเยอะ อันนี้เป็นด่านแปดนะ ผมจะรอดไหมเนี่ย อันนี้ผมจะบอกเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปยิงหมดก็ได้ครับ แค่เราเอาตัวรอดได้เนี่ย เพราะว่าถ้าเรายังรอดมันก็จะไปด่านต่อไปเลย โอ้โห และเกือบตาย เลือดน้อยมาก โอ้โห แล้วเยอะจริง เกือบตายครับ จังหวะนี้ก็ต้องหนีแล้วก็ปั๊มยาก่อนนะ เฮ้ย และลูกซองผมเป็นไรเนี่ย ผมน่าจะไปใส่ skill อะไรมา reload มาแล้วก็ยิงเม็ดเดียวนี่คือมันออกหมดน่ะ โอ้โห มันโกงก็จริงครับ แต่ว่ายิงได้แป๊บเดียวไง โอ้ย เกือบตาย โอ้ยเยอะมาก เอาคนเบายิงเลย นี่ ฉีดยาแป๊บหนึ่งโอ้ย เหลือสามร้อยเมื่อกี้เนี่ย เอาเรื่อง แล้วก็ อ่า หมดละ นี่ยังไง และรอดมาว่ะ สุดจริง โคตรเยอะ และรอบนี้คือ skill ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ แต่ยังรอดมา ตอนนี้ผมอยากได้เติมกระสุนอัตโนมัติว่ะ คูณสามเนี่ย เรากดใช้ skill ปืนเราก็จะคูณสามนะ กระสุนในแม็กก็จะเยอะมากอ่ะ แต่ว่ายังไม่เจอเลย ถ้าเจอก็โอกาสชนะจะสูงมากนะ จะไปเติมกับลูกซองครับ มาแล้ว และรอบนี้ก็เป็นความยากระดับสิบนะ โอ้โห แล้วดูดิ มันเยอะมากอะ แต่ผมก็มีหุ่นยนต์อยู่นะ มากดใช้หุ่นยนต์กัน นี่ แต่ skill ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เลือดเด้งก็ไม่เจอครับ มันตายง่ายมากอ่ะ ด่านสิบก็ผีจะเยอะนะ แล้วมันก็จะตีแรงด้วย มันจะถมทีเดียว แต่มา ผมมีหุ่นยนต์อยู่ ใช้หุ่นยนต์ดูดิ เป็นฝูงอ่ะ นี่คือฝูงสัตว์ประหลาดของจริง นี่ถอยหมดเลย เอาเรื่อง อันนี้ก็น่าจะรอดเลยนะ เหลือน้อยละ แต่คลื่นมันก็มี โอ้โห หลายรอบมากอะ่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งเป็นแค่รอบสามอะ ไป เหลือน้อยแล้ว ฉีดยาด้วยครับ พอเลือดเราน้อยเราก็ฉีดยาเลย ไม่ต้องให้หมดก่อนนะ แต่ว่าเราเล่นคนเดียวตายก็คือตายอะ โอ้โห แล้วดูดิ บ้องนี่แบบทุกทางอะ โอ้โห เยอะจัด แล้วดูดิ จังหวะนี้คือ เฮ้ย โอ้โห แล้วผมปั๊มยาไม่ติดน่ะ แต่เรียบร้อยร่วงว่ะ มาถึงด่านสิบมารอบนี้ โคตรตึง แต่ว่ารอบนี้ผมก็ได้เศษเหรียญมาก็ สามสิบหก นะ เป็นไง บอกเลยว่าเยอะมากครับ เราเล่นมาสามรอบก็แบบได้มาเหรียญหนึ่งละ นี่เยอะจริง เล่นก็ไม่ได้นานมากอะแป๊บเดียว ป่ะ เดี๋ยวไปดูเหรียญเรากันครับ ไอเศษเหรียญเนี่ย เมื่อกี้มี ยี่สิบเก้า มาดูว่ารอบนี้จะมีเท่าไหร่ นี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็มี หกสิบห้า นะ ผมไปเล่นอีกรอบนึงก็อาจจะได้มาอีกเหรียญหนึ่งเนี่ย เป็นไง นี่คือสูตรปั้มเหรียญของแท้ แป๊บเดียวก็ได้มาแล้ว นี่ แต่มันก็สามารถแลกได้สี่ครั้งนะ ไม่รู้ว่าต่ออาทิตย์หรือว่ายังไงเนี่ย ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะได้แลกของที่อยากได้เลยกับเหรียญเนี่ย แต่ว่าหาง่ายนะ ไม่ก็ได้มาเหรียญหนึ่งไปเล่นมาสองชั่วโมงเนี่ย นี่ก็อีก อีกเหรียญหนึ่งละ เราไปหาปั๊มดูครับ ผมบอกเลยว่าได้ง่ายมากอ่ะ แค่หนึ่งสองชั่วโมงก็ได้มาเหรียญหนึ่ง ชิวๆครับ ไป วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ ผมก็มาแค่นี้ ไว้เราก็ค่อยเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ผมไปก่อนละ